สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Blade and Soul ครับวันนี้เราจะมาเอ่อ บอกนะครับว่าชุดนี้นะครับหายังไงนะครับ ชุดนี้โอเค นะครับ ชุดนี้นะครับ เสื้อสีขาวแล้วก็ผ้าปิดปากสีขาวครับโอเค ปกติเราก็จะเห็นคนจะใส่สีดำกันเยอะครับวันนี้เราจะมาหาสีขาวมั่งโอเคไปดูเลยครับว่ามันหายังไงไป โอเคครับขั้นแรกเราต้องมาที่นี่ครับ ท่าเรือเงาเลือดราตรีนะครับตรงนี้นะครับหรือที่เรียกว่าปู่ยี่สิบสี่นั่นเองครับโอเค ซึ่งเราต้องหาใบนี้ครับเราจะเอาไอเทมนี้ใช่ไหมนี่ บางที่อาจจะเป็นอันอื่นนะ เออเราต้องหาใบตั๋วแลกเปลี่ยนของ ซองชิวของความมืดนะครับเนี่ยตั๋วแลกเปลี่ยนซองซิลของความมืดโอเค ซึ่งในดันนะครับจะ drop แค่ตั๋วแลกเปลี่ยนของซองซิลธรรมดานะครับจะไม่มีคำว่าของความมืดนะครับ โอเคเอามันหายังไงอ่ะเข้าไปเลยในดันไป ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ในดันปู่ยี่สิบสี่นะครับอ่า นี่ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องมาฆ่านะครับก็คือบอสแฝดนะครับคือเป็นบอสแฝดจะเกิดตรงนี้นี่ตรงลานนี้เลย นี่ ซึ่งมันจะมีสองตัวครับตัวแรกจะเป็นผมสีแดงๆครับ แล้วตัวนี้จะเป็นผมสีฟ้าๆนะ ซึ่งเมื่อเราฆ่ามาครับเราจะ drop กล่องเนี้ยครับนี่ สองกล่องนี้อ่า ซึ่ง เอ่อตัวซองชิวของความมืดนะครับอันนี้ฮงชิวนะเห็นปะ มันจะมีเขียนอยู่ว่าเป็นใบๆเห็นไหม อันนี้ก็เป็นใบๆอันนี้จะเป็นซองชิวนะครับส่วนนี้จะเป็นฮงชิวครับซึ่ง ที่เราจะหาคือชุดขาวครับจะจะ drop จากตัวผมฟ้าเท่านั้นนะครับก็คือซองชิวตัวนี้นะครับกล่องนี้จะ drop จากบอสแฝดผมฟ้าเท่านั้นนะครับโอเค ไม่ใช่ทิ้งสินี่อ่ะ เรา ก็จะรอเกิดนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็บอสเกิดแล้วนะจะเป็นของนี้ครับเวลาบอสเกิดก็จะมีประกาศทางเซิร์ฟครับอ่ะ ตอนนี้เราก็รอครับรอคนมาเยอะก่อนเดี๋ยวถ้าเราเข้าไปตีตอนนี้อาจจะแห้งแล้วไม่รู้ตัวนะครับอ่ะ วางนี่ซึ่งตัวที่เราต้องฆ่าคือบอสผมฟ้านะเห็นไหมนั่นเนี่ยตัวนี้ ซองลังครับเราต้องฆ่าตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวรอครับสักครู่หนึ่ง อ่ะนั่นแหละคนจะเริ่มวิ่งมาแล้วเห็นไหม เขาจะเริ่มทยอยกันวิ่งมา
덤벼들 보시지. 주거리 받지 않아요?
โอเคนะครับตอนนี้บอสก็จะ drop มาเป็นกล่องเห็นไหม จะเป็นสองกล่องนะครับอ่าโอเคเราก็เก็บเก็บสองกล่องเลย อ่า จะได้มานะครับ กล่องอย่างนี้โอเคอ่ะกล่องไหนวะ เอ่ออันนี้ซอง คิว อาร์ ผมอยู่สองกล่องอ่ะผมจะเปิดให้ดูครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับโอเคเรามาเปิดกันทีละกล่อง อ่ะปรับเอาว่าวไปหนึ่งกล่องครับไม่มีอะไรครับอ่ะ กล่องที่สอง อ่าไม่ได้ครับได้แก่นสารแทนอ่ะไม่เป็นไร ก็ถือว่าเกลือครับอ่าอย่างน้อยก็ถือว่าได้แกนสารนี้ครับเอาไปขายได้ครับโอเคไม่เป็นไรครับอ่ะ อ่าการที่จะตีตัวนี้ครับก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึงครับเพราะว่ากว่าจะเกิดก็นานเอาเรื่องเหมือนกันอ่ะแล้วก็โอกาสที่จะเปิดได้ก็ ยากอยู่ครับเนี่ยมีอันเดียวเลยเห็นไหมยากอยู่นะ อ่ายังไงก็ ถ้าอยากได้ก็ต้องอดทนกันนิดนึงครับโอเค ชุดอื่นนะครับอ่ะเดี๋ยวอ่ะถ้าคนอยากเออคนอื่นอยากรู้ชุดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยว ให้คอมเมนต์กันมานะครับว่าอยากจะรู้ว่าชุดนี้หายังไงหาที่ไหนก็เดี๋ยว ผมจะทำวิธีหาในคลิปต่อๆไปครับโอเคตัวนี้ สวัสดีครับ